้งของครูมีคุณสมบัติก็คือไม่ต้องเบอร์หเบอร์สเบอร์สาเพราะแป้งมันสามารถปรับเข้ากับผิวหน้าได้ไม่ใช่เรื่องตลกหรือไม่ใช่เรื่องเวอร์นะคะคุณไปดูนะคะนวัตกรรมนาโนเป็นการที่ทำให้เนื้อแป้งกับสีผิวหน้าเราปรับเข้าหากันเพราะอนุมูลมันเล็กนะคะมันทำแบบเล็กเพราะฉะนั้นการซึมหรือการที่จะทำให้หน้าเราดูแบบเป็นธรรมชาติมันง่ายมาก ว่าการที่ครูจะทําอะไรไม่ใช่ครูทําเล่นๆไม่ใช่ครูมาเล่นๆที่จะไปสั่งให้คนทําเลยครูคิดคน้นแม้กระทั่งกันแดดที่ทําจากใบบัวบกแล้วก็ทําจากธนาคารธนาคาช่วยเรื่องหน้าขาวพม่ารู้ถูกไหมคะใครๆก็ใช้อะไรที่เกี่ยวกับธนาคาเพราะหน้าขาวกันแดดต้องมีใบบัวบกเพราะมันช่วยในเรื่องสิวผื่นผื่นคันเพราะฉะนั้นเราใส่ในกันแดด เสร็จแล้วเราก็ลองเทสตัวกันแดดถ้ากันแดดมีคนไม่แพ้สิบคนไม่แพ้โอเคจบเราก็เอากันแดดมาผสมกับตัวแป้งแป้งทํามาจากอะไรแป้งก็ทํามาจากใบบัวบกเพราะใบบัวบกช่วยในเรื่องของสิวผื่นอักเสบแล้วตัวที่จะทําให้แป้งกับหน้าเราเข้าหากันได้คืออะไรคะคุณคะคนอื่นอาจจะคิดไม่ถึงไงคือโปรโตีนจากไหม โปรโตีนใหม่กับโปรโตีนของเราในผิวเราคือโปรโตีนตัวเดียวกันนะคะฟังให้ดีครูศึกษามาดีแล้วครูจึงกล้าพูดเพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูพูดทั้งหมดไม่มีคำว่าโอเวอร์ถ้าสมมุตินะคะอยให้พูดได้หมดเปลือกไม่ตัดตรงใดตรงนึงครูพูดได้เวอร์มากกว่าน,นี้อีกสิบเท่าหรือร้อยเท่าเพราะสินค้ามันดีมันก็อยากพูดว่าดีๆๆๆแบบไหนแต่ถามว่าครูตัดสินใจแทนคนซื้อได้ไหมไม่ได้ค่ะ ก่อนที่ครูจะออกจําหน่ายครูใช้มาเองเป็นปีๆแล้วค่ะครูผลิตมาทีเป็นร้อยตลับแป้งของครูมีคุณสมบัติคือในระหว่างวันมันจะบำรุงหน้าเหมือนเราใช้ครีมบำรุงนั่นแหละค่ะเพราะมันอยู่ในนั้นมันสมผสมอยู่ในนั้นแล้วพอเราล้างหน้าปุ๊บไอ้ทาน,นาคาเอ้ยไอ้ไอ้ตัวดีๆที่เราใส่ไปอะค่ะมันบำรุงหน้าทำให้หน้าเราขาวใสพอเราล้างหน้าออกปุ๊บคุณจะเห็นเลยว่าหน้าคุณผ่องมาก แป้งใช้ได้เป็น6เดือนคุณคิดดูโคตรคุ้มขนาดไหนตกทีเดียวตอนเช้าทั้งวันเหงือ่อไม่ต้องอะไรเกี่ยวกับความมันนะคะไม่ต้องตกใจไม,ไม่จะไม่มีมันเลยคุมความมันด้วยธรรมชาติจนถึงวันนี้ที่ครูจะออกสินค้าออกมานะคะคือตัวนี้สีนี้นะคะจะเป็นกลางที่สุดสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวขาว แดงออกคล้ําหรืออะไรก็แล้วแต่พอใช้ปุ๊บหน้าจะปรับก็ดูนะคะคอคือสีจะเท่ากันยิ่งเจออากาศมันจะปรับเข้ากับหน้าเลยได้แบบอัตโนมัติเพราะโปรตีนที่อยู่ในแป้งมันจะซึมเข้าหน้าเพื่อปรับผิวหน้าของเรานั่นเรียกว่าโปรตีนไหมนะคะเรียกว่าโปรตีนไหม่ะพับครูจะเป็นแบบนี้สั่งทำนะคะพับครูสั่งทำนะคะหนึ่งแสชิ้นเนี่ยค่ะ ตบอย่างนี้นะคะอ่าเน่เนตบแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะมันจะซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วนะคะแต่พอเจออากาศนะคะมันจะปรับเข้ากับหน้าเลยนะคะไม่ว่าคุณจะมีกะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณก็นี่แล้วมันจะมองไม่เห็นฟ้าคุณเลยนะคะเห็นไหมบางเบานะคะบางเบาแต่ปกปิดร้อยเซนี่คือความใส่ใจของเราคุณสามารถขายตลับเราเป็นพันก็ได้แต่ครูไม่ทํา คุณต้องการให้คนที่ใช้ได้ผลลัพธ์มากที่สุดราคาจับต้องได้หตลับ6902ตลับ1ตลับ690เสียค่าส่งเองนะคะห้บาทแต่ถ้า2ตลับพันหบาทส่งฟรีใครอยากได้ทักพี่น้องนพเก้านะคะสินค้ามาวันที่1มีนาคุณสามารถสั่งจองไว้ได้เพราะตอนนี้ยอดจองแป้งน่าจะประมาณ5,000หรือหมื่นหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นบอกเลยถ้าใช้ไม่ดีคุณทักมานะคะเพราะกว่าจะออกมาเป็นแป้งเราใช้เวลาทดสอบและเทสนานมาก นะคะใครที่เป็นผู้ชายที่ไม่เคยใช้เครื่องสําอางนะคะอันนี้ตอบโจทย์เลยค่ะตบๆตบๆก่อนอ,ออกจากบ,บ้านเพราะอะไรมันจะแทนครีมบํารุงอะไรทุกอย่างกันดงกันแดดพอเวลาคุณกลับบ้านผู้ชายจะหน้าไม่วอกนะคะเพราะเทสกับบอสพี่อูเรียบร้อยแล้วหน้าไม่วอกดูไม่ออกก็แต่งหน้ามันจะซึมเข้ากับหน้าทันทีลองไปใช้กับสามีคุณดูถ้าคุณไม่เชื่อเปิดตัวช่วงโปรโมชั่นช่วงนี้เราจัดโปรโมชั่นเนาะสองตลับเราคิดแค่พันห้าสิบาทส่งให้ฟรีเลย จาก1,430จาก1,430นะคะเราไม่ขายเราขายให้เลยสองตลับแค่1,050บบาทส่งฟรีใครอยากได้ทักพี่น้องนพเก้าทุกคน